ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่ สี่หมื่น โทเค็นน่ะ สี่หมื่น โทเค็นครับ ผมก็จะเปิดแพ็คนี้เลยครับ สี่หมื่น โทเค็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ดครับผม มันค้างแบบนี้กูไม่เคยได้แพ็คนี้หรือเปล่า อาร์เจนตินาจะบอกว่า ซี เอ็ม
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมือถือมาแนะนำนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับ มีให้บริการทั้ง Facebook และ ไลน์ สามารถไปติดตามหรือสอบถามได้ที่แคปชั่นข้างล่างที่ทิ้งไว้ให้นะครับผม เติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ สามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ไปเลยครับผม ไปเติมกัน
มาครับผมทุกคนต่อกัน อี พี สาม หรือวันที่สามนั่นเองนะครับผม เมื่อคลิปที่แล้ว โอ วี อาร์ ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง
และแล้วนะครับทีมของผมก็ หนึ่งร้อยสอง ใช้ระยะเวลาแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับผม
แต่ อี พี นี้ โอ วี อาร์ ของผมขึ้น หนึ่งร้อยสี่ แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตว่าทำไมมันขึ้น หนึ่งร้อยสี่ นะ เพราะว่าผมได้ทำการเปลี่ยนแบ็คขวาครับเรนาโต ซานเชสขึ้นแดงนะครับผม แล้วก็ตีเม็ดฟ้าทางด้านของดอกบา เลยทำให้ผม โอ วี อาร์ ขึ้น หนึ่งร้อยสี่ นี่ครับผม และวันนี้เนี่ยผมจะ ขึ้นได้ หนึ่งร้อยห้า หรือเปล่า เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค มานะครับวันนี้จะมีอะไรที่จะทำบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการเปิดแพ็คนั่นเอง ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับ เพื่อจะเอา นักเตะและล่านักเตะมานะครับผม อันดับแรกเนี่ย ขออนุญาตไปตรงต่อเวลาพิเศษก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมมีอยู่ สี่หมื่น โทเค็นน่ะ สี่หมื่น โทเค็นครับ ผมก็จะเปิดแพ็คนี้เลยครับ สี่หมื่น โทเค็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ด ครับสี่หมื่น ก็โอ้โหเสียนักเตะไปหลายตัวเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเราสู้ครับ มาครับ ขอยกเลิกสัก สิบ ที หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ ไปครับผม ไอ ดี ใหม่สายฟรีของเรา ว่าไง อุ้ย มากองหน้าหมดเลยครับ ถ้ามากองหน้าหมดเลยแบบนี้ก็ต้องเอาไปแลกแต้มเท่านั้นแหละ ตัวอื่นแม่งก็อยากได้นะแต่ว่าเอาแลกแต้มดีกว่าครับเพราะว่ากิจกรรมใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะมาเนี่ยครับผมคลิปนี้น่าจะลงตอนมันมาพอดีอ่ะ โอเคขออนุญาตไปแลกแต้มแล้วเราเราจะไปเปิดแพ็คกันเลยนะครับโอ้ไม่ได้ตัวใช้ว่ะโอเค โอ อาร์ ร้อยสี่ครับ อ้าว คืออะไร ทำไมแลกไม่ได้ครับอ๋อกูลืมรับ ว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้อะ โอเคครับ เป็นตัวที่กูไม่อยากได้มากเลยแต่ว่ามันแม่งเปิดได้เฉย สี่หมื่นกูไม่คุ้มอีกแล้ว หกสิบครับ โอเค แต่ที่แน่ๆเราน่าจะแลกได้สามร้อยอยู่นะครับเดี๋ยวรอกิจกรรม สำหรับพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้แต่ว่าลงคลิปวันนี้ก็เป็นวันนี้แหละนะฮะ โอเคนะครับผมและเราจะไปเปิดแพ็กกันนะครับผมตอนนี้เรายังเสริมทีมไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวก่อนที่ไปเสริมแพ็กนะครับผม ก็ขออนุญาตตีโจต้าก่อนนะ ตัวอะไร โอ วี อาร์ เยอะกูใส่เข้าทีมหมดแหละตอนนี้ โอเคครับเรียบร้อยครับผม เอ่อ ต้องการความผิวอัพเลี้ยงบอลแล้วกัน โอเค อ่าทีมร้อยสี่อยู่นะครับผมโอเคมา มาร้านค้ากันครับผมแพ็คแรกที่เราจะเปิดนะครับผมก็ขอประเดิมแพ็คนี้ก่อนหน่อยแล้วกันแพ็คหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนี่ครับมันเปิดได้แพ็คเดียวนะ โอเคครับมาครับผมลุยกันครับลุยกันลุยกันวันนี้นี่ครับเปิดแพ็ค ไปครับผม วิ่งวอล์กว่ะ โอ้โห แสดงว่าผมไม่เคยได้แพ็คนี้เนี่ยครับ มันค้างแบบนี้ครับผม มันค้างแบบนี้กูไม่เคยได้แพ็คนี้หรือเปล่า อาร์เจนตินาจะบอกว่า ซี เอ็ม เฮ้ย ซี เอ็ม ว่ะ อุ้ยโรม่าครับ ร้อยสามครับโอเคครับ โอ้ แทนเบลลิงแฮมได้อยู่ครับแทนแทนเบลลิงแฮมได้อยู่นะฮะมีอะไรอีกไหมเดี๋ยว ไม่มีแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเข้าทีมก่อนแล้วกัน โอเคโอเคโอเคร้อยสามครับ อ่า มาเราไปเปิดกันต่อครับ เออมีแพ็คไหนที่น่าเปิดอีกไหม ตอนนี้ยังนะตอนนี้ยังโอเคครับไม่มีละเดี๋ยวเราไปตะลุยแพ็คที่เราต้องการกันดีกว่าครับ มาแพ็คที่เราจะเปิดนะครับก็คือสามพันเพชรนะครับผมวันนี้นะ เหมือนเดิมครับอาจจะแหลกๆหน่อยเพราะว่าโทรศัพท์ค้าง ไปครับผม ขอวอล์กสักสองทีสองแสงแพงเสมอครับ หนึ่ง สองแสงแพงเสมอหน่อยดิ สองครับไป มาแล้วครับยังไง โปรตุเกสอีกแล้ว กลางลูกอีกแล้วโอ้โห ไม่อยากได้ตัวนี้มากเลยอ่ะมันได้แบบหลายครั้งแล้วอ่ะ เปิดมึงได้หลายครั้งแล้ว ทำไมมันแหลกจังวะโทรศัพท์กูร้อนเหรอขอลุ้นแพ็คนี้หน่อยแล้วกัน ร้อยสองถึงร้อยเจ็ด ตำแหน่งไหนก็ได้ แอล เอ็ม ก็ได้มา แอล เอ็ม ก็ได้มา มาทีว่ะมาทีว่ะ มาทีว่ะมาทีว่ะ มาทีว่ะน้อง มาทีว่ะ โอ้โห ตัวเก่าอี แม่งเอ้ยวันนี้ยังยังยังถือว่าแย่แย่แย่เลยอะสำหรับการเปิดแพ็คอะแล้วมีแพ็คไหนที่ใช้เพชรได้อีกไหมเนี่ย ก็จะมีสี่พันอะแต่ว่า โอ้โหสองหมื่นนี้ แพงเกินนี่พันห้าเออนี่ไงแพ็คยูฟ่าครับ เราลืมแพ็คยูฟ่าไปได้อย่างไร มาตัวไหนก็ได้ลูกพ่อ มาครับ ไปครับไม่ต้องวอรอวอครับไป โอยา โอยามาเป็นฝรั่งเศสครับ โอ้โหกลางรู้อีกแล้วไอ้ตัวเก่า โอ้ สองพันห้ายังเหลืออยู่ มา บอกมาบอกมาเออบอกมา อิตาลีครับ ซี เอ็ม โอ้โห มันซ่า นี้แม่งไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยครับได้แค่ตัวกองกลางตัวนี้ ประมาณนี้ครับวันนี้ ชี้ วันนี้ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยอ่ะเปิดแพ็คก็ ครับ เปิดแพ็คกูได้แบบเปิดได้ จัดแค่จัดเลยอ่ะ แป๊บนะ โอ้เปิดแพ็คแม่งเปิดได้ อะไรวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเรามีแพ็คหนึ่งครับเท่าที่จำได้มีอยู่ โอ้โหสองตัวไม่พอ โอ้ หมื่นเพชรกู ได้ใช้งานตัวเดียว แลกเลยแล้วกันแลกแม่งหมดอะ แลกครับแลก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  แลกให้หมดแล้วอย่าให้เหลือ โอเค เอ่อ อย่างต่อไปที่เราจะทำนะ อย่างต่อไปที่เราจะทำเราน่าจะไปเล่นแบ็คแฮมนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรแบบน่า เนี่ยผมอยากทำ quest ให้เสร็จอะ ก็คือแบบปลดล็อกหลังจาก ถึงระดับโปรหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ปลดล็อกจากระดับ World Class หนึ่งนะครับอันนี้ก็ระดับตำนานสามตำนานสองแล้วก็ตำนานหนึ่งนะครับผมปลดล็อกหลังจากถึงแชมเปี้ยนโอ้โห กูถึงไหมเนี่ย <coughs> อ่ะอัปเดตทีมหน่อยนะครับผมประมาณนี้ ทีมผมนะตอนนี้ก็ประมาณนี้เลย โอ้โห เสียดายอยู่ครับ ได้มาตัวเดียวเองร้อยสาม กิจกรรม ต่อจากนี้นะครับผมผมก็จะทำการนะครับ ไปเล่นแบ็คแฮมครับไปเล่นดาวิดแบ็คแฮมในกิจกรรมของบันทึกเหตุการณ์นะครับผม บันทึกเหตุการณ์นี้แล้วเราถ้าอยากรู้ตรง นี้ครับเราก็มาตรงคอลเลกชันนะครับผมเห็นไหม เนี่ย ไอ้ตรงนี้ครับ assist กันทำประตูหนึ่งร้อยครับโอ้โหเราได้มาอีกแล้ว เราจะไปตีบวกกัน เนี่ยเราได้มาครับ แต่ที่อยากได้จริงๆอ่ะก็คือเนี่ย ซี เอ็ม อ่ะร้อยสี่อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรได้ อาร์ เอ็ม มาครับ โอเคเปิดเปิดขอเปิดหน่อยแล้วกันขอตัวใช้งานมา ขอตัวใช้งานวอล์กมาเออวอล์กมาอย่างนั้นแหละ โอเค ยังไงครับตัวใหม่เอ้ยตัวเก่าเนี่ยมันตัวอะไรดีวะ ฝรั่งเศสครับ เฮ้ย ซี บี ซี บี มีโอกาสลุ้นอยู่ครับ โอเคร้อยหนึ่ง โอเค ได้ได้ได้บาลาน แบ็คแฮม ซี เอ็ม ว่ะ แบ็คแฮม ซี เอ็ม ไม่ตอบโจทย์นะยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ตอบโจทย์นะครับโอเค ถ้าจะแทนไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับแทนไอ้ตรงนี้ ดีไหมวะ บาลานกับไอ้ โอ้โห ไม่เปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวเรามาตีเบคแฮมกันดีกว่าครับ ตีเบคแฮมก็เบคแฮมเข้าทีมนะครับผมแล้วก็ มาครับเราก็เพิ่มแรงไปครับอ้าว คืออะไรอ่ะ อ๋อลืมไปครับ อยู่ในทีม โอเคนี่ก็คือทีมสองของผมอะ มาครับเพิ่มแรงครับกดหนึ่งดียกเลิกหนึ่งดีครับ อ๋อลืมไป โอเคเรียบร้อย แบ็คแฮมร้อยสี่ อ่าอัพเรื่องของการส่งบอลดีกว่าเอาไปเปิดบอลโค้งๆเข้าหัว
อ่า สวย ตอนนี้ทีมเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อ่า โอเค โอเค อัพให้หน่อย อัพให้หน่อย ประมาณนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ อัพไปครับ อุ้ยอุ้ยลืมลืม เชี่ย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 เอาเวลเวลห้าเวลห้าก็พอ
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเปิดมาก็ทำการสรุปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ โอ วี อาร์ มาหนึ่งร้อยสี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันที่สามนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวันที่สี่กันว่าจะมีอะไรอัปเดตอีกหรือเปล่านะครับในอีกสัปดาห์หน้าหรือไม่ก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมก็มีคนคอมเมนต์นะบอกว่าเออกูกูเปิดมาดูอะไรนะครับอ่าก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมใครที่ไม่ชอบผมนะก็กดผ่านได้เลยแต่ถ้าใครชอบคอนเทนต์ที่ทำมาก็สามารถกดไลค์ให้หน่อยละกันแล้วก็กดติดตามให้หน่อยละกันสำหรับใครที่ไม่ชอบก็กดผ่านเลยกดผ่านขอร้องละเออมึงไม่ต้องฟังมึงไม่ต้องอะไรหรอกมึงแค่กดผ่านแค่นั้นครับมึงกดผ่านไปเลยครับไม่ต้องมาฟังไม่ต้องมาดูครับใครที่ไม่ชอบนะจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมาเม้นที่เสียหายด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมนะถ้ามึงไม่ชอบมึงไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ